เฮ้ยน้อง นี่ไปไหนเนี่ย
คุณ ตำรวจ พอดีผมจะ กลับบ้านครับ
นี่ติดอ่างจริงเปล่าวะเนี่ย แล้วนี่ขนอะไรมา
ไม่มีคุณตำรวจ
โอ้ มันไม่ได้ติดอ่างจริงนี่หว่ามีพิรุธเห็นเลย เปิดท้ายรถ
ผมอย่าเปิดเลยดีกว่าคุณตำรวจ
นี่จะขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่เหรอ เปิดท้ายรถ
คุณตำรวจครับ แน่ใจนะครับว่าจะเปิดอะ
แน่ใจสิ จับขังเลยนี่
ไอ้คอมไอ้ผัวชั่วไอ้ผัวแล้วทำไมแกไม่ได้เรื่องเลยฮะงานบ้านงานเรือนแกก็ไม่เคยช่วยฉันทำไว้ให้ฉันทำอยู่คนเดียวกวาดบ้านซักผ้ารีดผ้าฉันก็ต้องทำคนเดียวลูกฉันก็ต้องเลี้ยงคนเดียวแกเป็นผัวไม่ได้เรื่องเลยถ้าฉันรู้ว่าแกไม่ได้เรื่องแบบนี้นะฉันไม่เอาแกไปเป็นผัวแต่แรกเลยไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้คอมไอ้คอม
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้ย
ผมบอกคุณตำรวจแล้วใช่ไหมครับว่าอย่าเปิดอย่าเปิดเป็นไงล่ะหูชาเลยไหมเนี่ย
ไม่ใช่แค่หูชาแก้วหูจะแตกแล้ว โอ้ยคนอะไรด่าไฟแลบเลย ไปเลยไปรีบกลับบ้านไปช่วยเมียทำงานบ้านไปเลี้ยงลูกนั่นไป
ครับคุณตำรวจผมขอตัวไปอยู่เวรก่อนนะครับ
เวรกรรม
ใช่ครับ
โอ้ย ไอหมอนั่นกลับบ้านไปอยู่เวรต่อ ฉันก็ต้องกลับไปเข้าเวรต่อ
สารวัตรต้องเข้าเวรด้วยเหรอคะ
นี่แหละอยู่เวร ดูสิเนี่ยเป็นถึงสารวัตรมีแต่คนเคารพนับถือ กลับบ้านแค่นั้นแหละต้องเคารพเมีย
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต
จ้าเมียจ๋า
มานี่หน่อย
ครับเมีย โอ้ยทำเลยไม่เสร็จสักอย่าง เรียกอยู่นั่นแหละ มาแล้วครับเมีย
อืมไปชงนมให้ลูกหน่อยสิ ลูกร้องทั้งวันแล้วเนี่ย ฉันวางมือไม่ได้เลยอะ
ครับเมีย
โอ้ ไม่ร้องนะลูก อาชาลูกแม่ โอ้
ได้แล้วครับเมีย
พี่โอ๊ต แล้วนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันเห็นผ้าอยู่เต็มตะกร้าเลยนะ ซักหรือยัง
ยังครับพอดีพี่ล้างห้องน้ำอยู่ครับ
ล้างห้องน้ำนี่พี่โอ๊ตต้องให้ฉันบอกฉันสอนทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะทำไมพี่ไม่รู้จักปั่นผ้าก่อนแล้วค่อยไปล้างห้องน้ำอ่ะแล้วป่านนี้ผ้ามันยังไม่ได้ซักมันจะแห้งกี่โมงแค่นี้คิดเองไม่ได้เลยเหรอ
ครับ ขอโทษครับถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปปั่นผ้าไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาล้างห้องน้ำก็ได้
ให้ไวนะแล้วก็รีบกลับมาทำกับข้าวด้วยฉันหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วกับข้าวอ่ะหัดเปลี่ยนเมนูบ้างนะทำแต่เมนูเดิมๆทุกวันอ่ะมันน่าเบื่อ ให้ไวเลยนะ
ครับเมีย
อาชาลูกแม่
ก็บอกแล้วว่าต้องเข้าเวร บ่นได้บ่นดีไม่รู้จะบ่นอะไรนักหนา ไม่เหนื่อยบ้างไงวะ คนไปทำงานกลับมาก็เหนื่อยแล้ว กลับมาก็ใช้นู่นใช้นี่ ไม่พอใจก็บ่นเอาบ่นเอา ซักผ้าบ้างแหละทำกับข้าวบ้างแหละ สารวัตรสารวัตรเกรงใจบ้างสารวัตร ไม่เกรงใจยศเลยใช้เนี่ย โอ้ย
อะไรอะ ไม่ทำอะไรอะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ไม่ทำอะไรอะ ช่วยด้วยค่ะ ยอด ช่วยด้วย
ถอยไป ถอยไป มือประสานให้ถอย คุกเข่าลง คุกเข่าลง
ครับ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  คุกเข่าครับ
ใส่ไว้ซะ ไว้ใส่ไว้
ใส่ครับไป
ใส่มันด้วย
ครับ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  เอามือมา อ๋ออย่าดึงสิเจ็บ
หมวดสอง ช่วยมารับตัวผู้ต้องหาไปโรงพัก เดี๋ยวผมแชร์ location ให้
มึงจะกี่ดีก่อนวะมันมีอาวุธปืนเห็นไหม ควาย
อ้าว ลูกพี่ไม่ได้บอกหนูก่อนนี่ ว่า ต้องเช็คปืนด้วยอ่ะ
ตำรวจขู่อะไรตำรวจขู่เครื่องแบบแล้วก็มีอะไรนี่เห็นไหม จอมห้วยเงินเนี่ยเหรอ
ลูกพี่ก็บอกก่อนดิถ้าหนูรู้ว่ามันมีปืนหนูก็ไม่อย่างนี้หรอก
โอ้โหของแบบนี้ไม่ต้องบอกหรอกคนเรามันต้องมีสมองสมองไว้ทำไรไว้คิดไว้ใจตองแต่มึงมีสมองไว้คันหูโอ้ยควาย
โอ้ยพี่พูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพูดแต่ควายแต่ควาย ฟังลูกเอาแต่ควายเนี่ย
ทำไมรู้ไหมเพราะว่ามึงควายไงคนควายควายกับคำพูดควายควายและกับสมองควายแบบนี้มันถูกต้องที่สุดแล้วผัวเมียกระดามึงเลยนะไอ้ควายเฮ้ย
ผมจริงๆแล้ว ผมมีแผนอยู่2-3 แผนอะ
จะไปผมทำไมผมไปครับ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 
คิดจะมาเก็บคนอย่างฉันเหรอ มันไม่ง่ายหรอกเว้ย
พี่โอ๊ต เฮ้ยพี่เป็นไงบ้างอะพี่เจ็บใจหรือเปล่าคะพวกมันทำอะไรพี่ไหนดูหน่อยสิ
เดี๋ยวใจเย็นๆ โอ้ยเดี๋ยวนะ แล้ว ดาวตามพี่มาที่นี่ได้ไง
หนูก็ตามมาจาก GPS โทรศัพท์พี่เนี่ยแหละ
อ๋อ พี่ไม่เป็นไรมากหรอก พี่จับไป2ตัวนั้นได้ละ แล้วก็ให้หมวด2พาตัวไปโรงพักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นี่ดาวเป็นห่วงพี่ด้วยเหรอ
เอ้าก็เป็นห่วงสิพี่เป็นผัวหนูนะแล้วก็ยังเป็นพ่อของอาชาลูกของเราด้วย ถ้าไม่ให้ห่วงพี่เนี่ยพี่จะให้หนูไปเป็นห่วงหมาที่ไหนล่ะฮะ
โอ้โห หมาตัวใหญ่เนาะเต็มหน้าเลย พี่ก็คิดว่าดาวไม่รักพี่ไม่ห่วงพี่แล้วซะอีก
เอ้าทำไมพี่คิดแบบนี้ล่ะ
ก็พี่เห็นดาวด่าพี่บ่นพี่ได้ทุกวี่ทุกวันพี่ก็นึกว่าดาวไม่รักพี่แล้วดิ
พี่โอ๊ต ถึงดาวจะด่าจะบ่นพี่ยังไงอะดาวก็รักพี่อยู่ดีนั่นแหละรักมากด้วย
โอ๊ยถ้าพูดจากันดีๆตั้งแต่แรกอะคงไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลแบบนี้หรอก
โอ้ยหยุดพูดสักทีอะพูดตั้งแต่โรงพักจนถึงที่นี่ไม่หยุดพูดอีก
เดี๋ยว นี่ คุณสองคนนี่ แล้วไปไหนกันมาเนี่ย
โอ๊ย คือพวกฉันเพิ่งออกจากโรงพักเนี่ยพี่
ออกจากโรงพัก เกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้ว ทำไมหน้าตาคุณสองคน อยู่ในสภาพแบบเนี้ย
ก็เมียผมมาดิพี่บ่นได้ทุกวี่ทุกวัน ก็อย่างที่พี่เห็นน่ะ ผมทำงานกลับมาเหนื่อยๆก็เลยคุมอารมณ์ไม่อยู่ซัดมันเข้าให้ แต่ที่เหลือมันก็ใส่ผมตุบตับตุบตับแล้วก็ไปแจ้งความจับผมดีนะตำรวจที่โรงพักอ่ะช่วยไกล่เกลี่ยไม่งั้นผมไม่ได้กลับบ้านหรอก
แหม
โอ้ย ด่ากันจะเป็นเรื่องเลยนะ นี่น้องน้องก็เบาๆหน่อยบ่นผัวด่าผัวให้มันน้อยลงหน่อยจะได้ไม่เป็นเรื่อง ส่วนนายเนี่ยเป็นผู้ชายต่อให้โมโหแค่ไหนก็ไม่ควรทำร้ายเมีย ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันนะ
ผมก็ไม่อยากทำมันหรอกพี่ แต่มันบ่นผมไม่หยุดไม่หย่อนน่ะผมก็เลยมีอารมณ์
แหม ว่าแต่ฉันถ้าแกไม่ยั่วโมโหฉันอะ ฉันจะบ้าไปด่าแกได้ไง
นี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้ไหมเป็นผัวเมียกันเนี่ย นี่พี่จะบอกให้นะ ผัวเมียกันมันก็เหมือนลิ้นกับฟัน มีกระทบกระทั่งกันบ้าง หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน คนหนึ่งเป็นไฟอีกคนก็ต้องเป็นน้ำคอยดับไฟ ไม่ใช่เมียเป็นไฟผัวเป็นเชื้อเพลิงแบบนี้ก็ตีกันตายดิ คิดถึงตอนที่รักกันใหม่ๆสิ กว่าจะได้รักกันกว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ คนเราเนี่ย มันต้องมองหาข้อดีของกันและกัน ไม่ใช่คอยจับผิดมองหาแต่ข้อเสียของกันและกันแบบนี้
ผมขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ช่วยเตือนสติของผม
ฉันเองก็ต้องขอบคุณเหมือนกันนะคะ ต่อไป ฉันเองก็คงจะบ่นจะด่ามันน้อยลงอะ คงจะมีสติและ ควบคุมอารมณ์ให้ได้มากกว่านี้อะจ้ะ
ตั้งแต่นี้ไปผัวจะช่วยเมียทำงานบ้านนะ เราจะได้ไม่ทะเลาะกันไง แต่การบ้านอะ เราต้องช่วยกันทำสองคนนะ
บ้าพูดอะไรอายพี่เขา
งั้นพวกผมขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะครับ
อุ๊ย บ้าพี่คำมันจะดีหรอกลางวันแสกๆเลยนะ
ดีสิทำได้
โอ๊ยอายเขา
ทะเลาะกันจนได้เรื่อง
พี่โอ๊ต หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่พี่เป็นสามีที่ดีให้กับหนู เป็นพ่อที่ดีของลูก ถึงหนูจะ ด่าจะบ่นพี่ยังไงพี่ก็ไม่เคยเถียงแล้วก็ไม่เคยทำร้ายร่างกายหนูเลยอะ หนูขอโทษนะ ที่ หนูทำตัวไม่น่ารักใส่พี่อะ หนูสัญญานะว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
พี่ไม่เคยโกรธดาวเลย พี่รักดาว รักลูก พี่เต็มใจทำเพื่อคนที่พี่รักได้เสมอ แต่ตอนนี้เรากลับบ้านกันเถอะ ป่านนี้ลูกร้องไห้งอแงแล้วมั้ง
ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ อาชาอยู่กับย่า ย่าตามใจจะตายไป
งั้นก็กลับบ้านไปกินข้าวกับแม่ไปอยู่กับลูกดีกว่า
ไปค่ะ
ไป สามีภรรยาก็เหมือนลิ้นกับฟัน มีกระทบกระทั่งกันบ้าง หนักนิดเบาหน่อย ก็อภัยให้กัน คนหนึ่งเป็นไฟ คนหนึ่งต้องเป็นน้ำที่คอยดับไฟ แล้วคุณจะพบความสุข ความสงบในครอบครัว